ก็จะตามมาด้วยปัสสาวะผิดปกติ อันนี้ก็จะเจอกันบ่อยนะครับ ความเสี่ยงคล้ายๆกันมาปรึกษาหมอเออคุณป้าแค่แค่ไอเบาๆนี่เยี่ยวเล็ดเลยนะ
ถอดแมสแล้วก็ขอยืนพูดนะครับ พอดีไม่ค่อยชอบนั่ง นะครับ ขอบคุณที่แนะนำนะผมฟังประวัติตัวเองก็เขินๆทำไมเยอะจังเลย <laughs> นะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันสบายๆนะครับ ไม่ได้เน้นเลคเชอร์ แล้วก็ผมเป็นคนพูดเร็วระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นก็คือภาวะหลงลืมหรือ dementia นะครับอ่าบอร์ดอ่าที่ผมที่เมื่อกี้ช่วยแนะนำหนึ่งว่ามันคืออะไรพฤติกรรมประสาทนะครับมันคือโรคสมองตรงมาครับ ก็คือเป็นโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดที่ไปยังสมองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรคของหลอดเลือดสมองเนี่ยอาการที่จะเกิดก็คือเกิดตามเส้นเลือดพวกนี้ทั้งนั้นนะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยคิดว่าที่นี่น่าจะมีอยู่แล้วนะครับเนาะก็คือเป็นสแกนเลือดออกง่ายๆดูภาวะหลงลืมไม่ได้เสี่ยงขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องชั่งความเขาเรียกว่า risk benefit คือประโยชน์กับโทษไม่เลือดแล้วนะครับ แต่ถ้าดูไม่เป็นหรือดูไม่เก่งหรือดูไม่คล่องของของคนทั่วไปนิดนึงโดยอารันทีเนี่ยก็คือขอบคุณมากครับเป็นคำถามที่ดีครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยข้อมูลงานวิจัยจะชอบพูดตัวเลข ร้อยห้าสิบ นาทีต่ออาทิตย์นะครับ คือถ้าตีง่ายๆได้ตลอดนะครับมันก็ได้ประโยชน์เยอะ ครับ ครับด้านนี้ก่อนหรือเปล่าครับ
ใน ในก็
ได้ครับด้านด้านด้านนี้ที่ยกเมื่อกี้แล้วไม่ไม่ออก
ในกรณีที่หูดับนี่
ครับส่วนใหญ่จะได้ยินแต่มันก็มีจุดจุดหนึ่งที่เรียกว่าจุดที่เขาเรียกว่าเสื่อมจนกู้ไม่
แล้วก็พูดให้หมอฟังแล้วก็หมอก็ให้ยาเราให้ยาเรามากินพอเรากินยาแล้วนะครับมันก็อาการมันก็ดีขึ้น
ครับ ครับ
ออพอดีขึ้นเนี่ยเราชาชาด้านเดียว
ครับด้านเดียวตลอดไม่เคยเปลี่ยนข้าง
ไม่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 ได้เปลี่ยนครับ
ครับคือต้องบอกก่อนครับว่าการชาเนี่ยที่ผมบอกเลย
ครับผม
keyword ถ้ามันชามันต้องเป็นจากเส้นประสาท
ชุมพรค่ะ นายอัครพลตั้งธรรมมงคล รองนายกเทศมนตรีเมืองชุมพรค่ะ นายณัฐวัฒน์โชติกาสถิตประธานสภาเทศบาลเมืองชุมพรค่ะ นางมณีพันธ์นาควัจนะเลขานุประกาศค่ะ นางสาวทิฐานุแพทย์ยอดรักประเสริฐค่ะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดสมองและระบบประสาทโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวคงได้ทำความรู้จักกัน
ชัยวีระนรพานิช นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองชุมพร ดิฉันในนามกองสาธารณสุขภาพผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองชุมพร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ โครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ เทศบาลดำเนินการภายใต้แนวคิดที่ว่า ผู้สูงอายุมีคุณค่า มีศักยโยงกับประสบการณ์ของผู้สูงอายุ สาระการเรียนรู้ ร่วมงานกับเทศบาลมาหลายปี อย่างน้อยปีละสองครั้ง ซึ่ง
ท่านรองนายกเทศมนตรีทั้งสองท่าน ท่านประธานสภาเทศบาล ท่านปลัดเทศบาลท่านรองปลัดเทศบาลท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองชุมพรในวันนี้ โครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุเทศบาลเมืองชุมพร เป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการให้ความรู้การส่งเสริมสุขภาพกาย สุขภาพจิตแก่ผู้สูงอายุรวมถึงกลุ่มเตรียมการ เป็นผู้สูงอายุที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีการให้ความรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านร่างกายคุณค่าและ มีคุณคุณภาพชีวิตที่ดีเป็นสิ่งจำเป็น ดังนั้นการทำให้ผู้สูงอายุมีแนวคิดที่ตระหนักถึงคุณค่าของตนเอง การแสวงหา
นายกศรีชัยวีระนรพานิชเป็นอย่างสูงนะคะที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดในช่วงเช้าของวันนี้นะคะและในลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญในส่วนของท่านนายกเทพสำนักงานใหญ่ค่ะ ชาญด้านโรคทางระบบประสาทโรงพยาบาลกรุงเทพสำนักงานใหญ่ค่ะ และลำดับถัดไปนะคะเรียนเชิญนายแพทย์ธนวุฒิละออค่ะ และในโอกาสนี้นะคะก็จะได้กล่าวการบรรยายอย่างที่ทุกท่านรับทราบนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่ที่เราจะได้รับฟังการบรรยายกันก็คือภาวะเลือดออกในสมองและการ
ก็ บอกว่าสามารถลดอัตราการตายและเสียชีวิตของผู้ป่วยที่เป็นเส้นเลือดสมองแตกและตีบได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นข่าวดีนะครับ โอเค ก็ เราคงจะได้ยินอยู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องทักทายกันตามประสาผู้ใหญ่นะครับ เช้าๆก็เราจะได้รับให้
ทางโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ ที่วันนี้ ให้โอกาสคุณหมอสามท่านมาให้ความรู้กับ ผู้สูงอายุและก็พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนะครับ ในการที่เราได้รับความรู้วันนี้เป็นการป้องกันนะครับไม่ให้เราเป็นผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็เป็นการที่ทำให้เราเนี่ยรู้จัก ดูแลสุขภาพตัวเองให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับเพื่อให้เรา
ค่ะและในช่วงนี้สำหรับการอบรมในเช้าวันนี้นะคะโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุเทศบาลเมืองชุมพรนะคะก็ได้จบสิ้นเทศบาลเมืองชุมพรของเรานะคะไม่หยุดยั้งแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่างที่ทุกท่านทราบโรงพยาบาลเทศบาลเมืองชุมพรก็ใกล้แล้วเสร็จในเดือนสองเดือนนี้แล้วที่อยู่บนโต๊ะของทุกท่านนะคะให้ท่านทำและจัดส่งให้เจ้า